ล้างแล้วจะแม่นงามเนาะพี่น้อง อันนี้สิมานึ่งปลาเนาะจ้ากินกับส้มตำจ้า มี เอฟ ซี อยากเห็นผักสดที่แช่แข็งเวลาเฮาเอามาทำอาหารนี่สีเขาจะสดบ่แล้วก็ถุงที่เฮาใส่ไปแล้วเฮากลับเอามาใส่อีกได้ อันนี้สิมานึ่งปลาใส่ผักที่เก็บมาค่ะพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินนึ่งปลานำกันเดี๋ยวปลาก็ต้องโรยเกลือก่อนสิไปนึ่งเนาะจ้า อันนี้ปลาหยังเฮ้อบ้านเฮาเอิ้นไหม <laughs> ถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็ Forelle เนาะจ้านี่ ซื้อค่ะ จะมีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตกินกับ ส้มตำจ้าส้มตำกับบ่แม่นบักฮุ้งเนาะค่ะพี่น้องนี่หัวโคลาบีเนาะจ้าก็คือหัวผักนะจ้า เนี่ยถ้าเฮาบ่มีมะละกอเฮาก็เอาไอ้หัวผักนี่มาตำแทนได้เนาะจ้า ตะไคร้ใบมะกรูดลงก่อนเนาะจ้ะ ก็สิเอาปลาลงจ้ะ นี่ ปลาลงเลย ก็สินึ่งปลาก่อนเนาะจ้ะจั่งใส่ผักทีหลังเพราะว่า ปลานี่เขาอั่นใช้เวลานานเนาะจ้ะ อันนี้ผักชีล้อมที่ป้ายุแช่แข็งเนาะจ้ะมี เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นนะจ้ะว่าผักสดๆแช่แข็งนี่ เขาสดบ่นะจ้ะนี่ ถุงนี่เฮาก็กลับมาใส่ได้คือเก่าเด้อจ้ะนี่ให้ชมนะจ้ะ อืมผักที่ที่แช่แข็งเนาะจ้ะเห็นไหมจ้ะ อืม ก็สิเอามานึ่งใส่ปลาค่ะนี่ผัก ผักที่ ป้ายุแช่แข็งเนาะสีเขาจะสดสวยนะจ๊ะป้ายุเอ่อชอบผักสดๆเอามาแช่แข็งจ้ะบ่ต้องลวกนะจ๊ะเพราะเนาะเพราะว่าป้ายุไปเห็นอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจ้ะเขาเจ้าก็แช่แข็งผักสดๆคือกันนะจ๊ะก็เลยเอาลองเอามาแช่ลองดูเนาะจ้ะป้ายุว่าผักสดนี่เฮาเอามาแช่แข็งนี่มันจะอร่อยกว่า ผักที่กินเอ่อ โอ้ ผักที่ลวกแล้วเนาะจ้ะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินนึ่ง ปลานำกันจ้านึ่งใส่ผัก ปลาเนาะจ้ะ นึ่งใส่ผักเยอะๆค่ะพี่น้องกินผักเยอะๆเนาะจ้ะ เน้นผักเนาะจ้ะเนาะ ว่าผักนี่มีวิตามินดีค่ะพี่น้อง ก็จะ เดี๋ยวเอาผัก นี่ใส่ข้างบนเนาะจ้ะ พี่น้องนี่ใส่ผักลงไปเลยมีคอมเมนต์มาว่ามีแต่เก็บบ่เฮ็ดให้ ให้กินให้เบิ่งเนาะจ้ะ ผักที่ป้ายุเก็บมานี่กินได้เด้อจ้ะเด้อค่ะอันนี้ผักชีล้อมที่เก็บมาเนาะจ้ะ ไอ้มานิดนึงค่ะพี่น้องอ่ะนึ่งใส่กันไปเลยเนาะจ้ะ ที่เหลือนี่ก็จะแพ็คเข้าช่องฟิตนะจ๊ะ
ก็สิใส่ถุงที่ใส่
จ้ะเนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะจ้ะเพิ่นว่า ถุงเก่าที่เฮาใส่แล้วน่ะใส่ได้ อีกบ่นะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า สิใส่ได้อีกบ่เนาะจ้ะ นะเอาลมออกก่อนนะจ๊ะ แล้วก็กดลมออก ค่ะค่ะ
ถุงที่เราใส่แล้วก็สามารถเอามาใส่ได้อีกเด้อจ้ะนี่ เราบ่ต้องทิ้งเนาะจ้ะ มาเฮ็ดให้ส้มแล้วเด้อจ้ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นสงสัยเนาะจ้ะว่า ถุงที่ใส่
ค่ะมาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อจ้า เอฟ ซี ที่ถามมาเนาะจ้ะว่าถุงที่ใส่แล้วเอา มาใส่อีกได้บ่นี่ใส่ได้เด้อจ้ะเห็นบ่เขาซี คือเก่าเนาะจ้ะเฮาบ่ต้องเอาทิ้งเนาะค่ะเพราะว่าถุงอันนี้ก็แพงอยู่เด้จ้ะนี่บ่แม่นถูกๆนี่จ้ะนี่เฮาสามารถเอากลับคืนมาใส่ได้อีกได้เด้อจ้ะนะ โอ้ยสีสวยน่ากินบ่พี่น้อง ค่ะผักชีล้อมที่แช่แข็งเห็นไหมคะพี่น้องเนี่ยเฮาแช่สดก็ได้เด้อจ้ะผักบ่ต้องเอาไปลวกก็ได้จ้ะเนี่ยสีเขาจะเนี่ยสีเขาก็จะ สดเหมือนเฮาเก็บมาใหม่ๆเลยจ้ะนี่ มาค่ะพี่น้องมาแซ่บนำกันอันนี้ อันนี้ตำหัวโคลาบีค่ะพี่น้องเนี่ยตำหัวผักเนาะจ้ะ หัวผักอันนี้จะกรอบอร่อยจ้ะตำแทนส้มตำ อืม อันนี้แก้วปลาร้าที่ป้ายุเฮ็ดเนอะนะจ้ะเหลือเนาะจ้ะ เอามากินกับ นึ่งปลา อืม อุ้ยแซ่บมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเลย เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาแซ่บนำกัน อืม แซ่บสุดแนวพี่น้องเอ้ยผักก็แซ่บทั้งสองอย่างแซ่บคนละแบบเนาะจ้ะ อืม อืมเนื้อปลาไหมพี่น้องพี่น้องเอานะ จ้ะ ข้าวสวยจ้าพี่น้องบ่ได้นึ่งข้าวนะจ้ะ ปลาเนื้อแข็งดีดี พอผักอันเนี้ยมาตำส้มตำกรอบแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง อืม ผักชีล้อมนี่เหมือนเฮากินผักสดเลยจ้ะ เนี่ยเฮาบ่ต้องไปลวกก็ได้เด้อสดเลยจ้ะ มันจะเหมือนเฮากินผักสดเลยค่ะพี่น้อง อืม กินคนเดียวบ่ใส่ช้อนกลางหรอกนะจ้ะ อืม เมนูนี่เลิศเลยค่ะพี่น้องเอ้ย นึ่งปลากินกับ ส้มตำกับแจ่วปลาร้าจ้ะ ผักป่ามานึ่ง ผักฟรีปลอดสารค่ะพี่น้อง ผักกาดป่าอันนี้เนาะจ้ะถ้าเฮากินยอดอ่อนๆเขาสิบ่ขมเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้า ถ้าใบเขาแก่จังซี้เนาะจ้ะมันสิขมนิดๆนะจ้ะ แต่ว่าป้าอยู่ว่าแทบบ่ขมเลยจ้ะเอามานึ่งเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กินข้าวนำกันจ้า ป้าอยู่ชอบกินผักเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นคนมักกินผัก <laughs> จ้า ลูกจอดไปทำงานจ้ะพี่น้องมื้อแลงพุ่นล่ะจั่งสิเลิก <laughs> เลิกงานตอนเย็นเนาะจ้ะ อืม ตำใส่มะกอกค่ะพี่น้องมะกอกเอามาจากบ้านเฮาน่ะ ไปเบิ่งเห็ดนางรมก็ยังบ่ทันได้ออกอยู่จ้ะ มี เอฟ ซี ทางเปรีนเพิ่นว่าเห็ดออกแล้วเด้อป้ายุ ไปหาเบิ่งแถวบ้านป้ายุบ่ทันได้ออกอยู่ ออกครั้งเดียวแหละจ้ะ ออกครั้งเดียวที่ป้ายุเฮ็ดคลิปไปเนาะจ้ะหลังจากนั้นก็บ่ทันได้ออกอยู่จ้ะพี่น้อง เนื้อปลาแข็งแข็งพี่น้อง แบบ ผักอันนี้เอามาลวกมานึ่งหรือจะเอามาทำแกงอ่อมก็ได้เด้อจ้ะ เหมือนกับผักชีล้อมนี่แหละจ้ะมาทำ แกงอ่อมร่วมจังซี่นะจ้ะแกงร่วมผักป่าจังซี่นะ ได้เด้อจ้ะ แซ่บจ้ะ กินได้เด้อจ้ะ เอฟ ซี มากินให้เบิ่งแล้ว <coughs> จ้ะ เอฟ ซี ก็สิบ่มั่นใจเนาะจ้ะคันบ่กินให้เบิ่งแม่นบ่ <laughs> จ้ะ แล้วอันนี้ฝรั่งก็กินคือกันจ้ะ แต่พระเจ้าก็สิกินเป็นบางคนไหมคะพี่น้องอืม ฝรั่งบางคนเขาเจ้าก็เก็บกินคือกันน่ะ แต่ว่าส่วนหน่อยฝรั่งกินผักป่าเนาะจ้ะ เพราะว่า พืชชนิดนี้นี่จะเป็นวัชพืชจ้ะพี่น้อง แต่สำหรับคนไทยเฮานี่ก็คือผักป่าเนาะจ้ะผักอืมเนาะ <laughs> ผักอันนี้รสชาติเขาจะเหมือน เหมือนผักขมไหมคะพี่น้องนี่ ผักชีล้อมนี่รสชาติจะเหมือนผักอีหยังเนาะบ้านเฮานี่เนาะ สิเปรียบเทียบใส่ผักอีหยังเลยเหรอ แต่ว่าผักชีล้อมนี่เขาจะมีรสเอ่อนุ่มหวานจ้ะเนี่ย บ่รู้จักสิเปรียบเทียบ <laughs> จ้ะพี่น้อง คำสุดท้ายแต่ว่าแซ่บจ้ะแซ่บทั้งสองผักนะจ้ะ อืม แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูเลิศเลยล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยได้ กินนึ่งปลาใส่ผักป่าเนาะจ้ะ แล้วก็แจ่วปลาร้าส้มตำ ค่ะพี่น้องแซ่บหลายแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ลองทำกินดูเด้อจ้ะเด้อเก็บผักป่าบ่รู้จักว่าสิเฮ็ดเมนูอีหยังเนาะจ้ะอ่อมก็เบื่อแล้วลวกก็เบื่อแล้วนี่เอามานึ่งใส่ปลา กินเด้อจ้าพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไปอยู่กับลุงจอนเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า